สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำคลิปวิดีโอสรุป เกี่ยวกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เป็นบริษัท จี เอฟ พี ที จำกัดและบริษัทย่อยอื่นๆนะครับ รายงานของคณะผู้จัดทำมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวชลธิชา ทิวธง สอง นาย Thirawat BoonThai สาม นางสาววิภรัตน์ กาบแก้ว สี่ นางสาวนฤมล แสงคำ ห้า นางสาวธัญพร อาภรัม หก นางสาวธัญญา อ้อมแก้ว เจ็ด นางสาวปริฉัตร ม่วงมงคล ครับ ข้อมูลของบริษัท จี เอฟ พี ที จำกัด มหาชน เป็นธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตร หมวดธุรกิจการค้าและการบรรจุเนื้อสัตว์ ปลีกสด สถานะยังดำเนินการอยู่ จดทะเบียนณวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าสามเจ็ด เป็นหลักทรัพย์ของ จี เอฟ พี ที นะครับ การนำเสนอหัวข้อสรุปและยกตัวอย่างมาตรฐานทางการบัญชี ที เอ เอส มาตรฐาน รายงานทางการเงิน ที เอฟ อาร์ เอส และข้อมูลในงบการเงินของบริษัท จี เอฟ พี ที จำกัด สอง ความแตกต่างระหว่างมาตรฐานรายงานทางการเงินและกิจการที่มีส่วนได้ส่วนเสีย สาธารณะ เป้ และมาตรฐานรายงานทางการเงินกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ เอ็น เป้ หัวข้อที่หนึ่ง มาตรฐานทางการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรม มีประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง งบการเงินและงบแสดงฐานะการเงิน สาม หมายเหตุประกอบงบ นี่คือการวิเคราะห์มาตรฐานทางการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรมของ บริษัท มหาชนจำกัด จี เอฟ พี ที หัวข้อที่วิเคราะห์ การวัดมูลค่ายุติธรรมของ สินทรัพย์ชีวภาพและผลิตผลทางการเกษตร อาจทำได้โดยการแบ่งสินทรัพย์ชีวภาพหรือผลิตผลทางการเกษตรเป็น กลุ่มตามคุณลักษณะที่มีวิสัย สำคัญ เช่น แบ่งตามอายุ หรือตามคุณภาพ ทั้งนี้ บริษัทมหาชนจำกัด จี พี จี เอฟ พี ที ได้แบ่งสินทรัพย์ชีวภาพออกเป็นสองส่วนได้แก่ สินทรัพย์ทางชีวภาพที่หมุนเวียน หมายถึง สัตว์หรือพืชที่มีชีวิต ที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์ หรือตั้งใจจะขายการขายภายในรอบระยะเวลาทำการ ดำเนินการตามปฏิบัติของกิจการหรือภายใน สิบสอง เดือน นับจากวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน ทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง เช่น ไก่ที่อายุครบกำหนด ที่สามารถแปรรูป และผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำเงินและจำหน่าย ส่งผลต่องบการเงินและส่วนของสินทรัพย์ได้ สอง สินทรัพย์ชีวภาพส่วนที่ไม่หมุนเวียน หมายถึง สัตว์หรือพืชที่มีชีวิตที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์หรือตั้งใจจะขายเกินกว่ารอบระยะเวลาดำเนินการตามปฏิบัติของกิจการ หรือเกินกว่า สิบสอง เดือนนับจากวันสิ้นระยะเวลารายงาน ทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง เช่น ลูกไก่ที่เพิ่งเกิด อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ในการจัดจำหน่าย และไก่ปู่ย่าพันธุ์ พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ไก่ ที่สามารถให้ผลิตผลและขยายพันธุ์ได้อีก บริษัท จี เอฟพี ที ได้แบ่งสินทรัพย์ชีวภาพออกเป็น ตามงบแสดงฐานะทางการเงินและหมายเหตุประกอบดังนี้นะครับ งบการเงินรวมของปี หกหก วันที่ สามสิบ กันยา แล้วก็เทียบกับ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ จากยอดตามงบการเงินปี สองห้าหกหก ที่ยกมาจากหมายเหตุประกอบงบการเงิน สินทรัพย์ชีวภาพหมุนเวียนยอด หกแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พันบาท และยอดสินทรัพย์ชีวภาพที่ไม่หมุนเวียน หกแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า พันบาท ที่มาดังรายการต่อไปนี้ มูลค่าตามบัญชีต้นงวด หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม พันบาท คือยอดคงเหลือยกมาของสินทรัพย์ชีวภาพในส่วนที่หมุนเวียนไม่หมุนเวียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเป็นยอด มูลค่าตามบัญชีต้นงวดของสินทรัพย์ชีวภาพของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นจากการซื้อการเลี้ยงส่วนที่หมุนเวียน เจ็ดล้านหกหมื่นเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองพันบาท คือเพิ่มขึ้นจากการซื้อการเลี้ยงไก่ที่ครบกำหนดที่สามารถแปรรูปและผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำเงินและจัดจำหน่าย ส่งผลต่องบการเงินในส่วนของสินทรัพย์ได้ เพิ่มขึ้นจากการซื้อการเลี้ยงส่วนที่ไม่หมุนเวียน สี่แสนหก สี่แสนเก้าหมื่นหกพันสามสิบห้าพันบาท คือเพิ่มขึ้นจากการซื้อ การเลี้ยงไก่ที่เพิ่งเกิด อายุไม่ถึงเกณฑ์ในการจัดจำหน่าย และพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ ไก่ปู่ย่าพันธุ์ที่สามารถให้ผลผลิตและการขยายพันธุ์ได้อีก หรือการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เพิ่มขึ้น นำมาเพาะเลี้ยงต่อไป ค่าเสื่อมราคาสำหรับส่วนที่บันทึกเป็นต้นทุนสินค้าชีวภาพ ส่วนที่ไม่หมุนเวียน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบพันบาท คือ ไก่ปู่ย่าพันธุ์ที่ไม่สามารถให้ผลผลิตและไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อีก ค่าเสื่อมราคาสำหรับส่วนที่เข้ากำไรขาดทุน เสียไป ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่พันบาท คือค่าเสื่อมราคาสำหรับส่วนที่ไก่ปู่ย่าพันธุ์ที่ไม่สามารถผลิตผลิตผลได้และไม่สามารถขยายพันธุ์ได้อีก ทำให้มูลค่าสินทรัพย์ชีวภาพที่ไม่หมุนเวียนลดลง และเกิดค่าเสื่อมราคา ลดลงจากการทำลายสินทรัพย์ชีวภาพส่วนที่หมุนเวียน ห้าร้อยสิบพันบาท คือ ลดลงจากการทำลายสินทรัพย์ชีวภาพ และสินค้าหมุนเวียน เช่น ไก่ที่อายุครบกำหนดที่สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำเงินและจัดจำหน่าย ส่งผลต่องบการเงินในส่วนของสินทรัพย์ ได้แก่ เกิดเป็นโรคตาย ลดลงจากการจำหน่ายเก็บเกี่ยวส่วนที่หมุนเวียน เจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่พันบาท คือลดลงจากการจัดจำหน่ายเก็บเกี่ยวส่วนที่หมุนเวียน เช่น การจำหน่ายแปรรูปไก่ที่อายุครบกำหนดที่สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำเงินและจำหน่าย ส่งผลต่องบการเงินในส่วนของสินทรัพย์ได้ ลดลงจากการจำหน่ายเก็บเกี่ยวส่วนที่คือ หนึ่ง ลดลงจากการจำหน่ายเก็บเกี่ยวส่วนที่ไม่หมุนเวียน อายุไก่เกณฑ์กำหนดปู่และไก่ปู่ย่าพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สามารถให้ผลิตภัณฑ์ขยายพันธุ์ได้อีก มูลค่าตามบัญชีปลายงวดจะมีทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกพันบาทนะครับ วงจรสินทรัพย์ชีวภาพส่วนที่หมุนเวียนไม่หมุนเวียนจะมี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพไม่หมุนเวียน และ ลูกไก่เป็นสินทรัพย์ชีวภาพไม่หมุนเวียน เติบโตเป็นไก่แปรรูปเป็นที่หมุนเวียนและเข้าสู่กระบวนการการแปรรูปนะครับ จุดการรับรู้รายได้ ไก่ที่ตั้งครรภ์เป็นสินทรัพย์ชีวภาพรับรู้รายได้ ทาส สี่สิบเอ็ด ลูกไก่ สินทรัพย์ชีวภาพที่ไม่สามารถรับรู้รายได้ตาม ทาส สี่สิบเอ็ด จนกว่าจะครบคุณสมบัติทุกข้อ กิจกรรมต้องรับรู้ลูกไก่ทันทีที่ลูกไก่คลอด จึงจะเป็นการคลอดที่ประสบความสำเร็จ และลูกไก่คลอดออกมาอย่างปลอดภัย หัวข้อที่สอง มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรม งบการเงินและงบแสดงฐานะทางการเงิน การวิเคราะห์มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรมและบริษัท จี เอฟ พี ที หัวข้อที่วิเคราะห์ ต้นทุนในการขายหมายถึงต้นทุนในส่วนที่เพิ่ม ที่เกี่ยวข้องตรงกับการจำหน่ายสินทรัพย์โดยไม่รวมถึงต้นทุนทางการเงินและภาษีได้ จากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จข้างต้น ต้นทุนขาย ไม่รวมถึงต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้มียอดดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง ภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้นิติบุคคล เป็นภาษีอากรประเภทหนึ่ง ที่บัญญัติไว้ประมวลรักษาการจัดเก็บกำไรสุทธิของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล มีหลักการจัดเก็บที่สำคัญสำคัญโดยลำดับดังนี้ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล นิติบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ ฐานภาษีของภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคล คำนวณจากกำไรสุทธิ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้จากกำไรสุทธิ รอบระยะเวลาบัญชี กำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล เงื่อนไขการคำนวณกำไรสุทธิตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ เงื่อนไขการคำนวณกำไรสุทธิตามมาตรา หกสิบห้า ตรี อัตราภาษีและการคำนวณภาษี การยื่นแบบแสดงรายการและชำระบัญชีภาษี ภาษีเงินได้นิติบุคคลคำนวณจากยอดรายได้การหักภาษีจ่าย ภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทย ภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับการจำหน่ายกำไรไปนอกประเทศ สถานที่ที่ยื่นแบบแสดงรายงานภาษี อัตราบัญชีอัตราภาษี โดยการคำนวณดังนี้ อัตราภาษีนิติบุคคลของบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในประเทศไทย อัตราร้อยละยี่สิบ อัตรา เอส เอ็ม อี เอส ของแบบขั้นบันไดสำหรับบริษัทห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนชำระไปแล้ว ในสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกิน ห้า ล้านบาท จะมีรายได้จากการขายสินค้าและการให้บริการในรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกิน สามสิบ ล้านบาท นี่คือตัวอย่างนะครับ สอง ต้นทุนทางการเงิน Finance Cost หมายถึงค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้สินของกิจการ เช่น ดอกเบี้ยเงินกู้ ค่าธรรมเนียมธนาคารที่เกิดขึ้นจากการยืมเงิน ดอกเบี้ยที่เกิดจากสัญญาเช่า เป็นต้น ทั้งนี้ ให้เป็นไปตามกำหนดในมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง สาม ต้นทุนการขาย Cost Cost และ Cost of Goods Sold หรือต้นทุนขาย คือต้นทุนที่ได้มาจากการของสินค้าโดยถ้าบริษัทเป็นผู้ผลิตสินค้าเอง ต้นทุนขายนั้นจะรวมไปถึงกระบวนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบ ค่าแรง และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในการผลิตสินค้าโดยตรง ในกรณีที่บริษัทไม่ได้เป็นผู้ผลิตเอง ต้นทุนขายจะเป็นราคาทุน ที่บริษัทได้จ่ายเพื่อให้ได้สินค้ามา โดยต้นทุนขายจะปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุนของบริษัท โดยไม่ต้องรวมถึงต้นทุนของการเงินและภาษีได้ หัวข้อที่สาม มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องการเกษตร มูลค่าตามบัญชี อันนี้คือหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับ นี่ สามจุดสาม งบการเงินและงบแสดงฐานะทางการเงิน การวิเคราะห์มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรมของบริษัท จี เอฟ พี ที หัวข้อที่วิเคราะห์ มูลค่าตามบัญชีหมายถึงจำนวนเงินของสินทรัพย์ที่รับรู้ในงบฐานะการเงิน งบฐานะการเงินทางการเงินข้างต้น หรือมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของบริษัท Net Asset Value ตามงบดุลล่าสุดของบริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ ที่คำนวณได้จากการนำสินทรัพย์รวมมาหักหนี้สินรวม ซึ่งก็คือส่วนของผู้ถือหุ้น นั้นมียอดดังกล่าวดังนี้ กลุ่มบริษัทมีสินทรัพย์รวมทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาท ประกอบด้วย เหล่านี้นะครับ นี่คือกลุ่มบริษัทที่มีหนี้สินรวม เจ็ดล้านหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ประกอบหนี้สินรวมเท่านี้ครับ มูลค่าตามบัญชี Book Value คำนวณจากมูลค่าตามบัญชีบวกเท่ากับสินทรัพย์รวมบวกหนี้สินรวม สอง สินทรัพย์สิทธิการใช้ มูลค่าตามบัญชีต้นงวด สามแสนสามหมื่นห้าพันยี่สิบเก้า พันล้าน บวกเพิ่มในระหว่างงวดของสินทรัพย์ ห้าร้อยสี่สิบสอง พันบาท บวกปรับปรุงจากการเปลี่ยนแปลงสัญญาเช่าระหว่างงวด ห้าร้อยสิบห้าพัน บาท หักกับค่าเสื่อมราคาและส่วนที่ได้จากกำไรขาดทุน แล้วก็มีสินทรัพย์ไม่มีตัวตน มูลค่าตามบัญชีต้นงวดเท่ากับ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่พัน บาท บวกกับซื้อสินทรัพย์ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดพัน บาท โอนเข้า เก้าร้อยเก้าพัน บาท และหักตามจัดจำหน่ายสำหรับส่วนที่เข้ากำไรขาดทุน สามพันห้าร้อยห้าสิบหกพัน บาท หักจากการโอน สินทรัพย์จำหน่ายเป็นที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ สิบแปดพัน บาท มูลค่าตามบัญชีปลายงวดเท่ากับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบหกพัน บาท ตามหมายเหตุประกอบงบ หัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องการเกษตร งบการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ และงบกระแสเงินสด สี่จุดสาม การวิเคราะห์มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรมและบริษัท จี เอฟ พี ที หัวข้อที่วิเคราะห์ การวิเคราะห์งบกำไรขาดทุน ผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดจากการรับรู้สินทรัพย์ชีวภาพ เมื่อเกิดเมื่อเริ่มแรกด้วยมูลค่ายุติธรรมหักต้นทุนในการขายและการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรม หักต้นทุนในการขายของสินทรัพย์ชีวภาพ ต้องบันทึกในกำไรหรือขาดทุนสำหรับงวดเมื่อเกิดขึ้น งบกำไรขาดทุน Income Statement เป็นงบการเงินที่แสดงผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยแสดงให้เห็นว่าบริษัทมีกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิจากการดำเนินงาน เป็นการชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานของบริษัทนั้น ผลการดำเนินงานของบริษัทในด้านกำไรขาดทุนสุทธิหรือขาด เป็นผลต่องบดุล กล่าวคือกรณีที่ขายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เป็นกำไรสุทธิ ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นเพิ่มขึ้น ส่วนกรณีที่รายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย ถือว่าเป็นการขาดทุน จะเกิดผลในทางกลับกัน งบกำไรขาดทุนจึงเป็นงบการเงินที่มีผลในการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งเกิดจากการดำเนินงานในงวดเวลาใดมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องเกี่ยวข้องกันเพิ่มขึ้นหรือลดลงของสินทรัพย์ เมื่อเทียบกับตัวเลขรายการต่างๆจากงบการทุนข้างต้นจะมีดังนี้นะครับ นี่คือผลกำไรขาดทุนสำหรับงวดดังนี้ รายได้จากการขาย สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่สิบสี่พันบาท ครับ มูลค่ายุติธรรม หมายถึง รายได้ที่สินค้าจากการขายสินทรัพย์จะจ่ายเพื่อโอนหนี้ให้กับสภาพปกติระหว่างตลาด ณ วันที่มูลค่า รู้จักมาตรฐานการเงินฉบับที่ สิบสาม เรื่องการวัดมูลค่ายุติธรรมหักด้วยต้นทุนขาย สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดพันบาท หมายถึง ต้นทุนส่วนเพิ่มเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจำหน่ายสินทรัพย์ โดยไม่รวมถึงต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้ และต้องบันทึกกำไรหรือขาดทุนสำหรับงวดที่เกิดขึ้น กำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับงวด สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท หัวข้อที่ ห้า ห้าจุดหนึ่ง มาตรฐานทางการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เกษตรกรรม หมายเหตุประกอบงบ ห้าจุดสาม งบการเงิน งบแสดงฐานะการเงิน ห้าจุดสี่ งบการเงิน งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ห้าจุดสี่ การวิเคราะห์มาตรฐานทางการบัญชีฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องเกษตรกรรมของบริษัท จี เอฟพี ที หัวข้อที่วิเคราะห์ ผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมูลค่ายุติธรรม หักต้นทุนในการขาย หมายถึง ผลกระทบทางการเงินที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่าของสินทรัพย์ โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่วัดมูลค่าด้วยวิธีมูลค่ายุติธรรม เช่น สินทรัพย์ทางการเงินหรือสินทรัพย์ชีวภาพ เมื่อเทียบกับต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการขายสินทรัพย์นั้น มูลค่ายุติธรรมคือมูลค่าของสินทรัพย์ที่สามารถขายได้ในตลาด ณ วันที่ประมูลวัดมูลค่า เช่น ตลาดในปัจจุบัน การวิเคราะห์ประเด็น กิจการต้องแสดงรายการกระทบยอดการเปลี่ยนแปลงของมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์ชีวภาพระหว่างต้นงวดกับปลายงวดของงวดปัจจุบัน โดยการกระทบยอดต้องรวมถึงรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง สรุปเกี่ยวกับมาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เกษตรกรรม ความแตกต่างที่สำคัญของหลักการระหว่างมาตรฐานรายงานทางการเงินของกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะ เป้ และมาตรฐานรายงานทางการเงินของกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ เอ็นเป้ มีความแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง Publicly Accountable Entity เป้ กิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะ Public Publicly Accountable Entity หมายถึง กิจการที่เข้าลักษณะดังต่อไปนี้ กิจการที่มีตราสารทุนหรือตราสารหนี้ที่ซื้อขายในตลาดสาธารณะ กิจการที่นำส่งหรืออยู่ในระหว่าง กระบวนการนำส่งงบการเงินให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับ หลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือหน่วยงานกำกับ ดูแลเพื่อออกขายทรัพย์ใดๆในตลาดสาธารณะได้แก่กิจการที่ดำเนิน ธุรกิจหลักทรัพย์และดูแลสินทรัพย์ของกลุ่มบุคคลภายในวงกว้างได้แก่ สถาบันการเงิน บริษัทประกันชีวิต บริษัทประกันวินาศภัย บริษัทหลักทรัพย์กองทุนและ ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย กิจการอื่นจะกำหนดเพิ่มขึ้นโดยมีการจัดทำบัญชีโดยใช้มาตรฐานทางการบัญชีชุด ใหญ่ ที เอฟ อาร์ เอส สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งประกอบไปด้วยแม่บทบัญชี ที เอ เอส สามสิบสอง และ ที เอฟ อาร์ เอส สี่ ฉบับ ที ไอ ซี สี่ ฉบับ และ ที เอฟ อาร์ ไอ ซี หนึ่ง ฉบับ สอง เอ็น เป้ กิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ หมายถึงกิจการที่มิใช่เป้ และเป็นการจัดทำบัญชีโดยมาตรฐานทางการบัญชีชุดเล็ก หรือมาตรฐานการบัญชีชุดใหญ่ หากไม่ประสงค์ที่จะจัดทำบัญชีตาม ที เอฟ อาร์ เอส ฟอร์ เอ็น เป้ ความแตกต่างที่สำคัญของหลักการระหว่างมาตรฐานรายงานทางการเงินและกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะ และมาตรฐานรายงานทางการเงินของกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ ถูกกล่าวถึงในบทที่บทที่ สิบสอง เกษตรกรรม ครับ สรุปรายงานวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับที่ฟังจนจบ บ๊ายบาย